เมื่อวานเนี่ยน่ะโอ้กูเปลี่ยนเลยไม่งั้นจะ ไปหาตะกลับมาน่ะ โนซึกโยซื้อหวยนั่นน่ะเก้าสามเจ็ดดูตัวเก้าเจ็ดสามดูตัวมันอาจจะเป็นเก้าเมื่อวานนี้ได้กำไรมาน่ะยังโชคดีเลยเนี่ย
อืม
มีอะไรดูดซับให้โยบูชาเดิม
โอ้สาธุโอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างไหมเนี่ย
นั้นเขาฝากใส่ไปตัวละพัน เขาคืนมาเฉยเลยนะ
<laughs> เออ
คืนมาละใจให้เราแค่ห้าร้อยว่ะ
โอ
โยว่าโอ้ยนึกถึงครูเบนเลยจะถูกตัวละพันสามตัวตรงน่ะครูเบนว่ะคิดดูอ่ะ
้ โอ้
โยโยบอกนึกถึงครูเบนที่ปัดเป่าให้โยก็เลยว่า อยากไปหาอีกวันนั้นไปมันมันเหมือนแบบไม่ได้ทำพิธีมันเต็มอันนั้นน่ะเนาะ
ใช่มันต้องลงเต็มอันนั้นก็ลงได้อยู่ค่ะแต่ว่าเต็มมันต้องมีเวลาสักครึ่งวันอืม
อืมเนาะเมื่อไรครูเบนจะมาโยอยากไป
เออ
วันนั้นน่ะโยก็แค่ครูเบนปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้เฉยๆเนาะโยก็รู้ว่ามันดีขึ้นนะครูเบนโยจะจับอะไรนิดๆหน่อยๆที่เป็นการพนันโยไม่ต้องลงทุนเยอะละสองสามร้อยโยก็ได้มาเป็นก้อนอ่ะ
โอ้สาธุสาธุ
แล้วหนูก็ทำบุญกับพ่อกับแม่ก็ แบบคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยเด็กครูเบนก็เลยดีใจตัวหาครูเบนว่ารับไหมเนาะถ้ารับแสดงว่ามีบุญว่ะทุกที่โยไปครูเบนจะไม่รับวันนี้รับแสดงว่าบุญโยมีเยอะ
<laughs>
ไม่ตั้งอธิษฐานก่อนนะถ้าโทรไปครูเบนรับแสดงว่ากูต้องโชคตลอดทั้งตลอดปีทุกปีทุกปีไปเหมือนครูเบนทักว่า มีการลองโทรดู ครูเบนรับด้วย ครูเบนให้ถูกรางวัลใหญ่ๆสามตัวเรื่องเราจะซื้อที่ถวายให้มาเปิดสำนัก ไอ้นี่ก็บ้า
สาธุสาธุ ขอให้สำเร็จสำเร็จ จะได้ไปอยู่ใกล้ๆกัน
นั่นเดไล่จะ นั่นเดถูกชะตาแท้กา ที่อาจารย์ที่ว่าชอบนั่นน้องเกียวนะโยอยากไปเรียนกับเซน
อืม
อ่าโยว่าโอ้ยถ้าถูกหลายไปน่าจะซื้อที่สวายถวายให้ไว้ทำบุญคนเฒ่าคนแก่อยู่แถวบ้านเนาะเอาจริงๆถ้าถูกสามตัวน่าจะซื้อที่น้องน่ะให้ถวายมันมีน้องมันเดือดร้อนไงครูเบนไอ้คนที่ว่าแม่มันพิการน่ะชีวิตมันน่ะแถมยังโดน เวฟโกงไปอีกตั้งเจ็ดหมื่นน่ะครูเบนดูทั่วดูมันทั่วไอ้คน
โอ้โห
โอ้หนูก็บอกไปหาครูเบนไปแล้วให้ปัดเป่าแม่มพี่ไปมาแล้วหนูก็บอก ป้าตอนนี้หนูไม่ไหลเหลืออะไรเลยมันก็เลยอยากขายที่ครูเบน
อ
ทำไงเงจะมีคนมาซื้อที่น้องช่วยเหลือมันน่ะนะ
ืม อืม
ชีวิตคือแบบว่าดิ่งยิ่งกว่าศูนย์นะครูเบนตอนเนี้ย
ค่ะค่ะถ้ามีโอกาสได้เข้ามาปัดเป่า
นั่นเดโยก็อยาก
ค่ะอย่างน้อยก็ได้มาปัดเป่า
นั่นเดโยก็อยากช่วยเหลือมันแบบว่าถ้าโยยังว่าจะถูกหวยก็จะขอซื้อมันสักสามแสนห้าก็จะให้ครูเบนไปอยู่ใกล้ๆหนูว่าตรงนั้นน่ะที่ให้เลย
ค่ะแล้วก็มาทำพิธีด้วยแบบว่าการขายทงขายที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่ก็จะมีเข็ดมีอะไรช่วยมีอะไรบอกอยู่เด้
จ้ะก็ก็เหมือนกำไรที่ครูเบนให้โยไม่ถอดเลยดิ
อืม อืม
โยจะทำอะไรหนึ่งโยบอกว่าขอให้ได้ได้ปุ๊บโยก็ โยก็คล้ายๆว่าทำบุญให้พ่อให้แม่ให้ถวาย พวกเด็กที่ทำแท้งโลงศพไปด้วยมันไปนู่นเลยเด็กครูเบนอย่างละร้อยสองร้อยกระจังมันเหมือนเราได้ทำบุญนั่นนะ
ค่ะ
โยสัญญาเลยเด้อถ้าว่าโย มีโยกก้อนใหญ่จริงโยจะซื้อที่อยู่วังน้ำเขียวให้ไร่หนึ่งเอาของน้องวันนี้แหละ ไป
สาธุขอให้สำเร็จเร็วๆนี่แหละ
จ้า นั่นเดียว่าคนลูกครูเบนให้มันมาไวๆเด้ออยากให้มาอยู่แล้วเราก็จะได้ทำบุญให้ครูเบนตั้งเป็นสำนักสงฆ์อะเวลาใครมานวดมาอะไรก็คือใส่ใส่ไอ้นั่นเอาแล้วก็เราจะได้สั่งให้หนูก็ได้ร่วมบุญกับครูเบนไปเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะสาธุสาธุ
เพราะว่าเราจะได้ซื้อถูกๆจักสามแสนขอมันจักสามแสนอ่ะแต่ก่อนมันไล่หลงหกเจ็ดแสนน่ะครูเบนแต่ว่าน้ำเขียวอากาศดีครูเบนไม่ต้องขาไปฝั่งนั่นดอก
อืม ค่ะ
นั่นเดียหนูก็โยก็โยก็อยากช่วยเหลือถ้าโยนั่นโยจะให้ผ่อนนอกมันแล้วหนูจะคุยกับมัน
อืมสาธุสาธุ
เราครูเบนถ้าถ้าถ้าได้เราครูเบนมาสั่งเลยเด้
<laughs> ไปแน่นอนค่ะไปแน่นอน
นั่นเดียอย่างน้อยก็เอาสำนักน้อยๆเอาเอาก็ท่อมน้อยมาตั้งไว้ก่อนเนาะ
จ้า
<laughs> โอเคค่ะครูเบน
ค่ะปังปังค่ะ
อธิษฐานก็เป็นจริงแล้วอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เดี๋ยวส่งพลังเด้อคุณเป็นไปทำบุญอยู่เวียงจันทร์พระสองพันรูปผุนเด้อเออถ้าถ้ามีโอกาสก็ทำบุญร่วมกันเด้อคุณเป็นจะไปทำบุญกับพระสองพันกว่ารูปอยู่ที่แบบอยู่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 อ่าอยู่ที่หลวงพระบางอะค่ะ
ค่ะครูเบน ครูเบนส่งหมายเลขบัญชีมาค่ะเดี๋ยวโยช่วยทำบุญ
ได้ได้ได้เดี๋ยวคุณเป็นแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลมาด้วยเด้อคุณเป็นจะเอาลงไปใส่อยู่ทางเวียงจันทร์ให้
จ้าแล้วครูเบนอย่าลืมส่งจิตอธิษฐานมีของดีกับมีของมงคลมงคลส่งส่งมาให้ดึงเด้อ
ได้ได้เลยได้เลย